สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียง เงาเสียงรัตติกาล ถ้าคุณชอบนิยายของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตอนที่ 20 เงาใต้แสงจันทร์ เสียงฝีเท้าหนักแน่น ก้าวแทรกเข้ามาท่ามกลางความเงียบสงบของคืนหนาว เสียงที่ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า หรือชาวบ้าน แต่เป็นเสียงของบูทเหล็กที่เหยียบลงบนหินกรวดด้วยจังหวะเย็นชา คิรินที่กำลังนั่งตรวจคลื่น HeartSync อยู่กับซีโร่ เงยหน้าขึ้นมองทิศตะวันตกทันที มาทันกว่าที่คิด เขากระซิบ พลางปิดแผงสัญญาณดิจิทัลที่ฉายผลตรวจสอบ ไอออนลุกขึ้นจากก้อนหินที่นั่งเงียบๆอยู่ เธอหลับตาแล้วพูดเพียงเบาๆว่า พวกเขาไม่ได้พกแค่ปืน แต่พกความกลัวมาด้วย หน่วยปฏิบัติการพิเศษของ Janus Division ที่เรียกว่า Echo Hunters เคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูง อุปกรณ์ของพวกเขาไม่มีสัญญาณไฟ ไม่มีเสียงมอเตอร์ เป็นการออกแบบเพื่อแฝงตัวในทุกสภาพแวดล้อมดิจิทัลและกายภาพ ผู้นำของหน่วยนี้ชื่อว่าเวียร่า นิกส์ อดีตนักวิเคราะห์ข้อมูลทางจิตวิทยาของเฮาซิออน ที่ผันตัวเป็นผู้ล่าความรู้สึก เป้าหมายใกล้สุดคือโซน 4 ใต้ผาทวินแฟง ระยะห่าง 600 เมตร หนึ่งในลูกทีมรายงาน ห้ามใช้ความรุนแรงเว้นแต่มีการเผยแพร่โค้ดอาโรราคำสั่งจากศูนย์คือ ดึงตัวเด็กหญิงกลับให้ได้ในสภาพสมบูรณ์ เวียร่ากล่าว พลางตรวจจอมอนิเตอร์ที่แสดงแผนที่ความถี่ทางอารมณ์ คีริน เตรียมแนวป้องกันรอบๆหมู่บ้านด้วยโค้ดป้องกันชนิดใหม่ที่เรียกว่า Sympathy Net ซึ่งเป็นโค้ดที่ไม่ได้กันศัตรูด้วยแรงดันพลังงาน แต่สะท้อนอารมณ์ของผู้บุกรุกกลับไปยังต้นทาง ซีโร่กล่าวว่า สิ่งนี้ไม่ได้หยุดพวกเขา แต่มันจะทำให้พวกเขาเห็นตัวเองขณะกำลังไล่ล่า พอแล้วหรือยังที่โลกจะหยุดฆ่าในนามของความมั่นคง ไอออนถามเบาๆ พลางวางมือบนแท่นเชื่อมต่อโค้ดภายในโบสถ์เก่า ในเวลาเดียวกัน ดรเลียฟ บรัม ที่ศูนย์บัญชาการเจนัสดิวิชั่นกลับไม่พอใจกับการรุกที่ล่าช้า เขาต่อสายตรงหาทีมของเวรา เราตรวจพบการส่ง pulse อารมณ์ระดับสากลจากจุดที่คุณกำลังจะเข้าโจมตี ถ้ามันแพร่ไปถึง metagrid เราจะไม่สามารถปิดระบบออโรราได้อีกต่อไป รับทราบ แต่การใช้กำลังจะทำให้โค้ดป้องกันสะท้อนผลลัพธ์กลับมาในคลื่นข้อมูลโลก เวร่ากล่าว งั้นทำลายมัน รวมถึงเด็กหญิงด้วยถ้าจำเป็น
เสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นอีกครั้งภายในหมู่บ้าน คราวนี้ไม่ใช่จากเครื่องเล่น แต่จากปากของเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนรู้มันจาก HeartSync เมื่อวาน เด็กหญิงผู้นั้นเดินไปหานักล่าที่กำลังลอบเข้ามาในหมู่บ้านโดยไม่รู้ตัว พี่คนแปลกหน้า หนูมีเพลงให้ฟัง เธอกล่าว พร้อมยื่นเครื่องเสียงเล็กๆ ไปให้ Echo Hunter คนนั้นชะงัก มือที่ถืออาวุธเริ่มสั่นเบาๆ ภาพบางอย่างแล่นผ่านจิตใจ บ้านเก่า แม่ที่ร้องเพลงนี้ก่อนเขาจะหลับเมื่อยังเด็ก ทำไมกัน เขาพึมพำ เวร่าเห็นค่าความเปลี่ยนแปลงของคลื่นอารมณ์ในทีมลดลงทันที ทุกคนถอนตัวกลับจุดเริ่มต้น ระงับการแทรกเข้าใจกลางหมู่บ้าน แต่ยังไม่ทันที่คำสั่งจะถึงทุกคน ลูกทีมของเวร่าคนหนึ่ง ยิงกระสุนพลาสมาเข้าใส่หอคอยฮาร์ดซิงค์ด้วยความลังเลใจพังทลาย แสงระเบิดสีเงินประทุทั่วหมู่บ้าน โค้ดป้องกันล่มทันที ไอออนทรุดตัวลงเพราะแรงสะเทือนของคลื่นอารมณ์ที่สะท้อนกลับมา ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเข้าใจ แต่ยังมีคนที่อยากให้มันจบด้วยความกลัว เธอพูดทั้งน้ำตาไหล คิรินรีบพาไอออนหลบไปยังห้องใต้ดินเก่าของโบสถ์ โค้ดออโรราที่เหลือถูกรวบรวมเข้าสู่แกนพกพาซีโร่ในทันที แต่ในเงามืดที่ซ่อนอยู่ คิรินเห็นร่างของใครบางคนที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นอีก สเปกเตอร์ ชายที่ควรตายไปแล้วในเมตากริดปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง ดวงตาไม่ใช่โค้ดเรืองแสงอย่างเคย แต่เป็นมนุษย์และเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันมาเพื่อขอให้อภัยจากเด็กคนนั้นไม่ใช่เพื่อขโมยอะไรอีกแล้ว